เพราะจริงๆ ร้องเสียงสดคือแบบทุกคนแบบร้องว้าว เสียงดีมาก
เจริญใน บุญบารมีเลิศล้ำ เทพที่ฟ้า ส่งมาช่วยนำเจริญรอยธรรม เจริญรอยไทย จงกวีศรี ประชา
ถ้าดูการแสดงสดจริงๆแล้วเหมือนการผสมผสานกันระหว่างละครเวที จินตลีลาแล้วก็ มีการแสดงแบบภาพประกอบหลายๆอย่างทำให้แบบทั้งภาพเสียงแล้วก็การแสดงเกิด แรงจูงใจทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นเหมือนเรามาดูละครเวทีแบบแสงสีเสียงอลังการได้เลยอะ น้องๆที่ทำการแสดงนี่คือแบบ acting ได้ดีมาก มีความพร้อม แล้วก็ เหมือนแสดงอารมณ์ได้ดีแบบทำให้เราดูแล้วเพลิดเพลิน รวมทั้งน้องที่ร้องเพลงด้วยคือแบบเสียงดีมาก แล้วการแต่งกายคือแบบ ไม่ได้เวอร์ แล้วก็ดูเหมาะสมกับน้องคือสวยอะ
ชัยศรี ล้นฉลมพื้นลาพระเทพที่สร้างลงมา กลมไพร่ฟ้าด้วยวรรณศิลป์ หล่อหลอมดวงใจ จีนไทยด้วยสายวาริน เหมือนน้ำที่ไหลหลั่งรินชูชีวิต ให้ชาวประชา ผสานสายใย จีนไทย